6 คืน 7 วันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเรา เขียนโดย นงนาท ตอนที่ 8 ความสัมพันธ์ของหวาน คืนนี้ปุ้มกับแปมหลานสาววัยรุ่น2คนของฉัน ย้ายไปนอนที่ห้องพ่อกับแม่ตัวเอง เพื่อให้หวานกับฉันพักผ่อนกันได้อย่างสะดวกสบาย
ตอนหัวค่ำใครโทรมาหรอ
ฉันถามขึ้นหลังจากที่เราสองคนเตรียมพร้อมที่จะเข้านอน
คุณพงษ์
หวานตอบ
เขาว่าอะไรหวานหรือเปล่าที่ออกมากับไอหลายวันแบบกระทันหันอย่างนี้ ไม่หรอก
ฉันคิดว่าหวานอาจจะโกหกที่บอกว่าแฟนของเธอไม่ว่าอะไร เพราะตั้งแต่หวานรับสายโทรศัพท์จากเขา หวานก็ดูมีเรื่องไม่สบายใจบางอย่างอยู่ในใจมาตลอด ตั้งหลายชั่วโมงผ่านมาแล้ว ที่หวานแทบจะไม่พูดอะไร
วันที่เราขับรถออกมาจากกรุงเทพ หวานบอกกับไอว่ายังไง
ฉันถามออกไปด้วยความรู้สึกที่เป็นห่วงหวานมากอย่างบอกไม่ถูก แต่เธอยังคงเงียบ เธออาจจะลืมมันไปแล้วก็ได้
หวานบอกกับไอว่า อย่าลืมว่าไอยังมีหวาน ถ้าไออยากได้คำปรึกษาหรือความช่วยเหลืออะไร ไอก็โทรมาได้ตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไร เข้าใจไหมว่าทุกเรื่อง ไอจำคำพูดของหวานได้ทุกคำ หวานล่ะ ยังจำคำพูดของตัวเองได้อยู่หรือเปล่า
หวานพยักหน้าช้าๆ
หวานรู้ไหม ไม่ใช่แค่หวานหรอกที่อยากจะเป็นคนคอยรับฟังทุกปัญหาของไอ ไอเองก็อยากจะรับฟังทุกปัญหาของหวานเหมือนกัน ไม่ว่าเรื่องอะไร เข้าใจไหมว่าทุกเรื่อง
หลังจากพูดเสร็จ ฉันก็เอื้อมมือไปลูบหัวของหวานเบาๆ แล้ววินาทีนั้นน้ำตาของหวานก็ร่วงหล่นลงมา เธอคงจะเก็บกลั้นมันเอาไว้ตั้งแต่หัวค่ำ และคงอยากกลับไปร้องไห้อยู่คนเดียวที่โรงแรม เพียงแต่ฉันเป็นคนรั้งเธอให้ค้างอยู่ที่นี่ เธอก็เลยจำเป็นต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้ พอเห็นน้ำตาของหวานไหลลงมาอาบแก้มอย่างนั้น ฉันก็อดไม่ได้ที่จะดึงเธอเข้ามากอด ถึงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างหวานกับแฟน แต่ฉันคิดว่ากอดของฉันน่าจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง หวานกำลังร้องไห้กระซิกแผ่วเบาอยู่ในอ้อมกอดของฉัน ฉันรู้ว่าไม่มีคำพูดอะไรที่จะปลอบใจเธอได้ดีไปกว่าการเงียบ และคอยรับฟังสิ่งที่เธอจะระบายออกมาเมื่อพร้อม หวานกระชับวงแขนของเธอเพื่อโอบรัดฉันให้แน่นขึ้น แล้วสูดลมหายใจลึกเข้าปอด ก่อนจะผละตัวเองออกเบาๆ แล้วเริ่มระบายความทุกข์ของเธอให้ฉันฟัง
ที่ไอบอกกับหวานว่าชีวิตรักน่ะ ถ้าไม่มีเงินก็ไปกันไม่รอด ไอจำได้ไหม
ฉันพยักหน้ารับ
ไอรู้ไหมว่าต่อให้มีเงินมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีความรักมันก็ไปไม่รอดได้เหมือนกัน
ในที่สุดคำพูดของหวานที่ทำให้ฉันสงสัยในคืนนั้น ก็เป็นอย่างที่ฉันคิด คือหวานคงจะมีปัญหาใหญ่อะไรบางอย่างกับแฟนแน่ๆ ไม่อย่างนั้นหวานคงไม่พูดอะไรแปลกๆแบบนั้นออกมา
หวานพูดอย่างนี้ หมายความว่าคุณพงษ์เขาไม่รักหวานอีกแล้วเหรอ
ฉันถาม
หวานก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นหวานเองก็ได้ที่เป็นฝ่ายหมดรักเขาก่อน เราสองคนเริ่มคบกันตอนที่เป็นผู้ใหญ่มากแล้วทั้งคู่ ความรู้สึกระหว่างเรา มันไม่เหมือนความรักแบบหนุ่มๆสาวๆหรอกไอ หวานแค่รู้สึกว่าเราเหมาะสมกันในทุกๆด้าน ต่างฝ่ายต่างก็มีความพร้อมแล้วทุกอย่าง ธุรกิจที่เริ่มทำมาด้วยกันก็ไปได้ดี ตอนแรกที่คุณพงษ์ขอแต่งงาน หวานก็ลังเล เพราะหวานแทบจะไม่มีความรู้สึกเสน่หาอะไรในตัวเขาเลย หวานรู้สึกรักและชื่นชมเขาเหมือนเป็นพี่ชายมากกว่า แต่พ่อกับแม่และพี่แหววบอกกับหวานว่าคนดีพร้อมทุกอย่างแบบคุณพงษ์นั้นหายาก ส่วนความเสน่หาพออยู่กันไปนานๆ ไม่ว่าคู่ไหนก็จืดจางกันไปหมด หวานเลยตอบตกลง แต่เราจะทนอยู่กับข้อเสียของอีกคนได้ยังไง ถ้าเราไม่ได้รักเขามากขนาดนั้น เวลาที่คนสองคนมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ มันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆหลายอย่างที่ทำให้เกิดปัญหา ทั้งวิธีกิน วิธีนอน วิธีคิด วิธีพูด แถมพออยู่ด้วยกันไปนานๆก็ยิ่งเบื่อกันมากขึ้น ไอรู้ไหม ชีวิตรักของเราสองคนน่ะ มันไม่มีรสชาติอะไรเลย นอกจากการไปทำงาน กลับมาบ้าน แล้วก็ปิดไฟเข้านอน แล้วที่ไอเห็นหวานโพสต์รูปไปเที่ยวกับเขาบ่อยๆล่ะ รูปพวกนั้นน่ะ เกิดขึ้นเพราะหวานพยายามจะแก้ปัญหาชีวิตคู่ของเรา ยังไงหรอ คุณพงษ์เขาก็คงเบื่อหวานเหมือนกัน เขาก็เลยเริ่มออกนอกลู่นอกทาง หวานก็พอรู้มาบ้าง ก็เลยพยายามจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ด้วยการชวนเขาออกไปฮันนีมูนรอบสอง พยายามหาอะไรทำด้วยกันเพื่อเติมสีสันให้ชีวิตคู่ มันก็เหมือนจะดีขึ้นในตอนแรก แต่ปัญหามันก็เริ่มมาหนักขึ้น เพราะเรื่องความคิดในการทำธุรกิจของเราไม่ตรงกัน คุณพงษ์เขาออกนโยบายที่เน้นการทำกำไรมากกว่าจะใส่ใจเด็กๆที่มาติว แต่หวานไม่เห็นด้วย เราก็เลยมีปากเสียงกัน หลังจากนั้นหวานก็เลยขอลาออกจากบริษัทและขอแยกห้องนอนกับเขาด้วย นี่หวานไม่ได้นอนกับเขามานานแค่ไหนแล้ว ปีกว่าแล้ว จนเขาแอบไปเลี้ยงผู้หญิงไว้เป็นตัวเป็นตน พอหวานรู้เราก็เลยทะเลาะกัน เขาเองก็รู้สึกผิดจึงเลิกกับผู้หญิงคนนั้น แต่ไอเข้าใจไหม เรื่องของความไว้ใจ ถ้ามันเสียไปแล้วมันแก้คืนไม่ได้2 สัปดาห์ก่อนที่หวานจะมาที่นี่กับไอ หวานขอเลิกกับเขา แต่เขาไม่ยอม แล้ววันนี้เขาโทรมาคุยอะไรกับหวาน ถึงทำให้หวานไม่สบายใจ เขาโทรมาตามให้หวานกลับบ้าน เขาอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิม เขาสัญญาว่าเขาจะไม่นอกใจหวานอีก เขาขอให้หวานให้โอกาสเขาอีกครั้ง
มันก็ดีแล้วนี่นา แล้วหวานร้องไห้ทำไม เท่าที่ฟังหวานเล่ามา ฉันรู้สึกว่าแฟนของหวานก็คงไม่อยากจะเลิกกับหวาน และทำไมหวานถึงต้องร้องไห้ออกมาแบบนั้น
เพราะหวานอึดอัด หวานไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ใจหนึ่งหวานก็อยากเลิก แต่อีกใจหวานก็อยากให้โอกาสเขา เราอยู่ด้วยกันมาหลายปี ถึงจะอยู่กันมาแบบไม่มีรสชาติอะไรก็เถอะ แต่ความผูกพันมันก็ยังมีอยู่ ไหนจะเรื่องธุรกิจที่ทำด้วยกันอีก ถึงเขาจะมีคนอื่น แต่หวานรู้ดีว่าความผิดส่วนหนึ่งมันก็มาจากหวานเอง ที่ไม่เคยเติมความหวานให้ชีวิตคู่เลย ที่หวานร้องไห้เพราะหวานโกรธตัวเอง โกรธที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะทำยังไง หวานพูดเหมือนกับหวานไม่รักเขาแล้ว หวานก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าไม่นับเรื่องที่เขานอกใจ คุณพงษ์ก็เป็นคนดีมากคนหนึ่ง ความดีของเขาอาจจะทำให้เราอยู่กันรอด แต่มันทำให้หวานรักเขามากจนกระทั่งยอมรับในข้อเสียทุกอย่างของเขาไม่ได้หรอก
เรื่องที่หวานระบายออกมาทำให้ฉันรู้ตัวว่าฉันคิดผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหวานกับแฟนมาตลอด ที่ผ่านมาฉันคิดเสมอว่าหวานคงมีความสุขดีทุกอย่าง ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรัก ฉันคิดมาตลอดว่าหวานกับแฟนคงจะมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบสุดๆ เพราะทั้งคู่เหมาะสมกันไปหมดทุกอย่าง ทั้งการศึกษาและฐานะ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าหวานจะมีความทุกข์มากถึงขนาดนี้มิน่าล่ะ หวานถึงพูดเหมือนต่อว่าฉันที่คิดไปเองว่าเธอมีแต่ความสุข เธอคงอยากจะระบายกับใครสักคนมานานแล้ว และคนที่เธออยากปรับทุกข์มากที่สุดก็คงเป็นฉัน ฉันนี่มันเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
ถ้าเป็นไอ ไอจะทำยังไง
หวานถาม
ไอก็คงทำตามใจตัวเอง แล้วตอนนี้ใจของหวานอยู่ที่ไหนล่ะ
ไม่มีเสียงตอบใดๆ หวานได้แต่เงียบไปพักใหญ่ แล้วพูดขึ้นว่า
ไอจำวันที่เราไปบางแสนด้วยกันได้ไหม
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปี หวานก็เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชื่อดังตามที่ตั้งใจไว้ และกำลังจะเริ่มทำงานเป็นนักวิชาการด้านการศึกษาเต็มตัว ส่วนฉันเรียนจบชั้นปวส และกำลังอยู่ในระหว่างเรียนต่อปริญญาตรีภาคค่ำที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง เราต่างคนต่างมาเจอกันที่งานเลี้ยงรุ่นที่โรงเรียนโดยไม่คาดคิด ทีแรกฉันก็คิดจะโทรไปชวนหวานอยู่เหมือนกัน แต่ตั้งแต่เรื่องที่ RCA วันนั้น เราก็แทบจะไม่ได้คุยกันอีกเลย ฉันจึงไม่กล้าโทรไป ไม่คิดเลยว่าหวานจะมางานเลี้ยงรุ่นคืนนี้ด้วย
มองหาใครเหรือจ้าน้องสาว
ฉันแอบเดินมาจากด้านหลังเพื่อไม่ให้หวานรู้ตัว แล้วเอ่ยแซวเธอขึ้น
ไอ
หวานหันมาทำท่าทางตกใจ
สวยขึ้นเป็นกองเลยนะ
พอได้ยินอย่างนั้นหวานก็ยิ้มรับกลับมาแบบเขินๆ ตอนนี้หวานโตเต็มตัวแล้ว มีทรวดทรงองค์เอวที่สวยสะดุดตาฉันเหลือเกิน ยิ่งวันนี้หวานแต่งหน้ามาน้อยๆ สวยสดใสกำลังดี เห็นแล้วแทบอยากจะเข้าไปกอด แต่ก็คิดได้ว่าเราโตขึ้นมากแล้ว บางทีหวานอาจจะรู้สึกไม่สนิทกับฉันเหมือนเดิมแล้วก็ได้
นึกว่าไอจะไม่มางานนี้ซะอีก ไม่มาได้ยังไงล่ะ เพนมันซื้อบัตรไว้ให้โดยไม่ถามไอสักคำ
ยังไม่ทันจะหายคิดถึง เพื่อนๆของฉันก็ลากฉันไปที่โต๊ะของแก๊งเด็กหลังห้องซึ่งมากันเกือบครบ ส่วนหวานเองก็ถูกเพื่อนห้องคิงลากไปนั่งที่โต๊ะซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างกันมากนัก พวกเรานั่งคุยรำลึกถึงความหลังกันอย่างสนุกสนาน ที่โต๊ะแก๊งเด็กหลังห้องของฉันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่ฉันไม่ค่อยมีสมาธิอยู่กับเพื่อนๆเท่าไหร่นัก เพราะเอาแต่คอยแอบมองดูหวานอยู่ตลอดเวลา
สวัสดีค่ะพี่
เสียงแหลมเล็กดังขึ้นจากผู้หญิงผมยาวสลวยรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง ทุกคนในโต๊ะต่างหันมองหน้ากัน เพราะจำไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เพนหันมากระซิบถามฉัน
ไอ มึงจำได้ปะวะ ผู้หญิงคนนี้เรียนอยู่ห้องไหน
แหมพี่ๆก็หนูที่เคยเอาข้าวผสมน้ำแดงสาดใส่พี่ไอไงคะ
ผู้หญิงเสียงแหลมเล็กคนนั้นพูดขึ้น ทันทีที่เธอพูดจบ เพื่อนๆที่อยู่ในโต๊ะก็หัวเราะกันลั่น รวมถึงตัวฉันด้วย ไม่น่าเชื่อเลยว่า นุนักเรียนชายชั้นม.2 ที่เคยมีเรื่องกับฉัน จะโตขึ้นมากลายเป็นสาวสวยสะพรั่งขนาดนี้
โอ้โห ทำไมแกโตขึ้นและสวยขนาดนี้วะ
เพนร้องออกมา
นางนุ ฉันถามแกจริงๆเหอะ วันนั้นแกเป็นคนย้ายกระเป๋าของฉันหรือเปล่า
ฉันถามขึ้น เพราะยังคาใจไม่หาย เรื่องที่มีคนมาแอบย้ายกระเป๋าที่ฉันจองโต๊ะไว้ให้หวาน
หนูไม่ได้ย้ายจริงๆนะพี่หนูสาบาน
นุยืนยันหนักแน่น แล้วอยู่ๆเพนก็กระแอมขึ้นเสียงดัง ค่อยๆยกมือขึ้นแสดงตัวอย่างช้าๆ
ฝีมือกูเองว่ะไอ
เพนยิ้มแย่ๆ เพนแค่พูดมาสั้นๆเท่านั้น ทุกคนก็พากันหัวเราะงอหาย ฉันด่าเพนไปชุดใหญ่ คาดคั้นให้เพนเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังอย่างละเอียดเพนบอกว่าตอนแรกมันตั้งใจจะแกล้งฉันเล่นๆ เพราะเห็นฉันต้องไปนั่งกินข้าวกับหวานที่โต๊ะตัวนั้นเป็นประจำทุกวันศุกร์ มันก็เลยกะว่าจะย้ายกระเป๋าฉันออกและเอาจานข้าวของมันมาวางแทน แต่มันดันยกจานข้าวไปราดน้ำปลาพริก ไม่นึกเลยว่าแค่อึดใจเดียวเท่านั้น ฉันจะมีเรื่องกับนุไปแล้ว ตอนนั้นมันกลัวฉันจะด่า มันก็เลยไม่กล้าบอก เพิ่งจะมาบอกความจริงเอาวันนี้เอง แสบจริงๆเลยนางเพนเพื่อนฉันหลังจากที่เรานั่งรำลึกความหลังกันจนดึก เพื่อนๆหลายคนก็ทยอยกันกลับ บางคนก็ชวนกันไปต่อที่อื่น หวานเดินมาชะเง้อมองฉันอยู่ใกล้ๆ แล้วพยักหน้าให้ฉันเข้าไปหา
เพื่อนๆห้องหวานกลับกันหมดแล้ว หวานกลับก่อนนะไอ อยู่ต่อกับไอก่อนไม่ได้หรอ
หลังจากนั้นหวานก็เลยย้ายมานั่งที่โต๊ะเดียวกันกับแก๊งเรา พวกเรานั่งคุยกันสนุกสนานเฮฮาจนถึงเวลางานเลิก ก่อนจะแยกย้ายกันกลับ นุก็พูดขึ้นว่า
ยังไม่อยากกลับเลยเราไปหาที่ต่อกันดีกว่าค่ะพี่
เพนซึ่งมีแฟนขับรถเก๋งคันใหญ่มารอรับก็เลยเสนอความคิดที่จะพาพวกเราไปต่อกันที่หาดบางแสนฉันต้องอ้อนวอนหวานอยู่นานกว่าที่หวานจะยอมไปกับพวกเรา พวกเรารวบรวมพลพรรคที่ยังไม่อยากกลับบ้านเหมือนกันแล้วลากกันไปด้วย10กว่าคนอัดแน่นไปบนรถเก๋ง2คันคันหนึ่งเป็นของแฟนเพนอีกคันเป็นของเพื่อนนักเรียนชั้นม 3/5 คนตั้ง10กว่าคนแต่มีรถเก๋งแค่2คันฉันจึงต้องให้หวานนั่งตักฉันไปตอนนั้นฉันเริ่มเมานิดหน่อยเลยก้มหน้าซุกหลังหวานไปตลอดทางพอไปถึงที่หาดบางแสนเราเช่าบังกะโลกันหลังหนึ่งแล้วก็คุยรำลึกถึงความหลังกันยาวจนเพื่อนๆเริ่มทยอยกันหลับไปทีละคนตอนใกล้จะสว่างหวานอยากเข้าห้องน้ำก็เลยสะกิดเรียกฉันไปเป็นเพื่อนพอตื่นขึ้นมาแล้วฉันก็เลยชวนหวานออกไปคุยกันต่อที่ริมระเบียง
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คิดถึงไอบ้างไหม
ฉันถามขึ้น
ไอล่ะ คงจะลืมหวานไปแล้วละมั้ง จะลืมได้ยังไง ก็ตั้งแต่มีแฟน ไอแทบไม่เคยโทรมาหาหวานเลย
ฉันรู้สึกดีใจที่หวานตัดพ้อฉันออกมาแบบนั้นเพราะมันทำให้ฉันมีความหวังว่าหวานอาจจะยังไม่ลืมความรู้สึกดีๆที่มีให้กันก็ได้จะด้วยบรรยากาศพาไปหรือฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ดื่มไปหลายแก้วก็ไม่รู้จึงทำให้วันนี้ฉันรู้สึกมีความกล้าเป็นพิเศษ
ไอเลิกกับปรางแล้วนะ ตอนนี้ไอยังไม่มีใคร
พูดแล้วฉันก็ขยับเข้าไปใกล้ๆหวานแล้วหอมไปที่แก้มของเธอเบาๆหวานตกใจขยับหน้าหนีเล็กน้อยแต่ไม่ได้ทำท่าปฏิเสธหรือต่อว่าอะไรฉันจึงจู่โจมเข้าที่ริมฝีปากของเธอและนั่นฉันถือว่าเป็นจูบแรกของเราริมฝีปากบางของหวานอ่อนนุ่มมากกว่าที่ฉันคิดเราค่อยๆสัมผัสกันอย่างแผ่วเบาฉันได้แต่คิดขึ้นในใจว่าทำไมนะฉันถึงไม่ยอมจูบเธอมาตั้งนานแล้วปล่อยให้เวลาผ่านมานานขนาดนี้ได้ยังไง
ไอ
หวานผละฉันออก
ไอไม่มีใคร แต่หวานมี
คำพูดนั้นกระแทกเข้าไปที่ใจของฉันทำไมฉันถึงไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหวานมีแฟนทั้งๆที่ก่อนมาบางแสนด้วยกันฉันก็แอบไปถามเพื่อนร่วมห้องของหวานมาแล้ว
ใคร
ฉันได้แต่ถามหวานออกไปเสียงอ่อน
โต้ง
หวานตอบ
เมื่อไหร่ ก่อนเรียนจบ
ฉันช้าไปแค่ไม่กี่วันสินะสมควรแล้วล่ะที่ฉันจะต้องเจอกับความผิดหวังเข้าแบบนี้ทั้งๆที่มีโอกาสมาตลอดแต่ฉันก็ไม่เคยคว้าไว้ฉันไม่มีสิทธิ์พูดอะไรหรอกนอกจากอวยพรให้หวานโชคดีกับคนที่ตามจีบหวานมานาน
ไอ หวานถามว่าไอจำวันที่เราไปบางแสนด้วยกันได้ไหม
หวานถามย้ำมาอีกครั้งหลังจากที่เห็นฉันเงียบไปนาน
ได้สิ ตอนนั้นน่ะ ไอคิดอะไรอยู่หรอ ตอนไหน ตอนนั่งรถเบียดกันไปที่บางแสนน่ะหรอ ก็เมานะสิ ถ้าไม่เมาจะทำไปได้ยังไง ไอแค่เมาเท่านั้นเองเหรอ
หวานถามย้ำมาอีกครั้ง ฉันจะทำอะไรได้ดีไปกว่าพยักหน้ากลบเกลื่อนล่ะ ถึงฉันจะอยากบอกให้หวานรู้ว่าฉันชอบหวาน ยิ่งตอนนี้มารู้ว่าหวานกำลังมีปัญหากับแฟนฉันก็ยิ่งอยากบอก แต่ฉันก็แมนพอนะ พอที่จะรู้ว่าอะไรควรพูด ไม่ควรพูด เอาไว้ให้หวานตัดสินใจเลิกกับแฟนอย่างเด็ดขาดก่อน ฉันสัญญากับตัวเองเลยว่าจะยืดอกบอกหวานไปตรงๆสักทีว่าฉันชอบเธอ
แล้วเรื่องนั้นล่ะ ก่อนที่หวานจะไปเรียนต่อที่อังกฤษ ไอลืมไปแล้วหรือยัง
หลังจากงานรียูเนียนวันนั้น ฉันก็ตัดใจเรื่องของหวาน และตั้งใจเอาไว้ว่าฉันจะเป็นเพื่อนที่ดีของหวานตลอดไป มันเป็นความโง่ของฉันเองที่ไม่ยอมบอกความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองไปตั้งแต่แรก มัวแต่คิดมากอะไรอยู่ก็ไม่รู้ คิดแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ฉันจึงเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป จากวันนั้นฉันก็คบคบเลิกเลิกกับผู้หญิงอีกหลายคน ตั้งใจเรียนจนจบได้งานที่ถูกใจ ชีวิตกำลังจะไปได้สวย แต่แล้วก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับฉันอีกจนได้ หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยได้แค่ไม่กี่วัน ยังไม่ทันจะได้รับปริญญาเลยด้วยซ้ำ พ่อก็มาด่วนจากไปด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ มันกระทันหันมากเหลือเกิน ถึงพ่อจะล้มป่วยด้วยโรคหัวใจมาตั้งแต่ฉันอยู่ม.3 แต่ฉันก็ไม่เคยคาดคิดว่าพ่อจะจากไปเร็วขนาดนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ตั้งแต่วันที่พ่อเข้าโรงพยาบาล จนกระทั่งร่างไร้วิญญาณของพ่อถูกยกมาวางไว้ในศาลา มันกระทันหันจนฉันแทบไม่มีเวลาให้เสียใจ งานศพของพ่อถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย มีแม่เลี้ยงของฉันเป็นแม่งาน ส่วนตัวฉันก็ต้องทำธุระหลายอย่าง ทั้งเรื่องจัดดอกไม้ เรื่องของชำร่วย เรื่องเชิญแขก ฉันจึงไม่มีโอกาสได้โทรบอกเพื่อนคนไหนนอกจากเพน แล้วอยู่ๆหวานก็มาหาฉันที่บ้าน ในคืนที่สองหลังจากวันที่พ่อจากไป ทันทีที่เห็นหวาน ฉันก็วิ่งเข้าไปกอดและร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก ที่หวานอุตส่าห์มาหาฉันถึงที่บ้าน ทั้งๆที่ฉันไม่ได้บอกเธอด้วยซ้ำ
เพนโทรมาบอกหวานเมื่อเช้า หวานจัดการธุระเสร็จก็รีบมา
หวานคงผิดหวังอยู่เหมือนกันที่ต้องรู้เรื่องพ่อของฉันจากคนอื่น
ไอเกรงใจน่ะ ได้ข่าวมาว่าหวานกำลังอยู่ในช่วงสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ
ถึงจะไม่ได้เจอกัน แต่ฉันก็มักจะถามข่าวคราวของหวานจากเพื่อนเก่าอยู่เสมอ
ไอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงไม่มีพ่อ แต่ไอก็ยังมีหวาน
หวานบีบมือของฉันไว้แน่น เหมือนจะบอกให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่พูดออกมานั้นเป็นคำสัญญาจากเธอ งานศพของพ่อผ่านไปอย่างเรียบง่ายและรวดเร็ว แม่ อาย และน้องๆ เดินทางมาร่วมงานในวันเผา แล้วก็ต้องรีบกลับเพราะไม่อยากปิดร้านหลายวัน ส่วนหวานมาร่วมงานด้วยทุกวัน แถมยังมานอนค้างอยู่เป็นเพื่อนฉันทุกคืน จนกระทั่งถึงคืนวันเผาอีกด้วย ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้กลับมาสนิทกันอีกครั้ง ตอนนี้หวานเลิกกับโต้งแล้ว ส่วนฉันก็ไม่มีใคร มันอาจจะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ แต่เพราะอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ ฉันจึงไม่มีกระจิตกระใจที่จะคิดถึงเรื่องของฉันกับหวานมากนัก
พรุ่งนี้ไปดูหนังกันไหม
หวานพูดขึ้น หลังจากพิธีทำบุญ100 วันของพ่อจบลง ฉันพยักหน้ายิ้มรับด้วยความซาบซึ้งใจ รู้ดีว่าหวานชวนฉันไปดูหนัง เพราะอยากให้ฉันสบายใจ หวานยืมรถของพี่แหววขับมารับฉันที่บ้าน แล้วพาฉันไปดูหนังที่สกาล่าด้วยกัน หวานบอกว่าอยากดูหนังเรื่องนี้กับฉัน อยากมาดูที่สกาล่าด้วย เพราะอยากกลับมาอยู่ในบรรยากาศเก่าๆ ที่เราสองคนเคยมาเดินเล่นด้วยกันเป็นประจำแถวสยามและมาบุญครอง
รอบนี้เต็มจนถึงแถวล่างๆเลยไอ เรารอดูรอบต่อไปดีไหม
หวานถามความคิดเห็นจากฉัน หลังจากถึงคิวซื้อตั๋วที่หน้าโรงหนัง
ไม่เป็นไรหรอก ดูรอบนี้เลยก็ได้
คนขายฉีกตั๋วกระดาษออกมาให้เรา2 ใบ หวานยื่นตั๋วมาให้ฉันถือไว้ แล้วเธอก็เดินไปซื้อป๊อปคอร์นถังใหญ่มาถังหนึ่ง หนังที่ฉันดูกับหวานในวันนั้นคือเรื่องแฟนฉัน ไม่คิดเลยจริงๆ ว่าหนังเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราได้ดูด้วยกัน ทุกวันนี้พอทีวีเอาหนังเรื่องนี้กลับมาฉายทีไร ฉันก็นึกถึงบรรยากาศที่สกาล่าวันนั้นขึ้นมาทุกที หวานกับฉันนั่งแหงนคอดูหนังกันอยู่แถวที่3นับจากด้านล่าง เราวางป๊อปคอร์นถังใหญ่เอาไว้ตรงกลาง ระหว่างที่นั่งของเราสองคน แรกๆเราก็ต่างคนต่างหยิบป๊อปคอร์นใส่ปากตัวเอง แต่พอนานๆไปฉันก็เริ่มป้อนป๊อปคอร์นให้หวาน พอหวานหันมามองฉันก็อ้าปากกว้าง เป็นการขอร้องให้หวานป้อนป๊อปคอร์นให้ฉันบ้าง แล้วฉันก็เรียกร้องไม่หยุด จนหวานไม่มีสมาธิจะดูหนัง เธอจึงขว้างเม็ดป๊อปคอร์นใส่ตัวฉัน ฉันตอบกลับด้วยการคว้ามือของเธอมาซุกไว้ที่ตัก ไม่ยอมให้เธอดึงมือกลับจนกว่าหนังจะจบลง
ขอบคุณนะที่พาไอไปดูหนัง
ฉันพูดขึ้นเมื่อหวานขับรถมาส่งถึงหน้าบ้าน
อย่าลืมนะว่าไอยังมีหวานเสมอ ไม่ว่าไอมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ไอต้องบอกหวาน สัญญากับหวานนะ อืม ไอสัญญา
ตอนนั้นฉันรู้สึกหัวใจพองโต นึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่มีหวานมาคอยอยู่เป็นเพื่อน ฉันจะผ่านเรื่องการจากไปของพ่อได้ยากขนาดไหน หวานดีกับฉันมากเหลือเกิน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ก็คงมีแต่หวานเท่านั้นที่ดีกับฉันไม่เคยเปลี่ยน ฉันตัดสินใจเด็ดขาดว่ายังไงฉันก็ต้องสารภาพความในใจให้หวานรู้
หวาน พรุ่งนี้หลังเลิกงานไปกินข้าวกับไอนะ ไอมีเรื่องสำคัญจะบอก แล้วเจอกันนะ
พูดจบแล้วหวานก็ขับรถออกไป